ไป ไปเบิ่งคอกเด้อพี่น้องว่า สิเป็นตามที่ผม ผมคาดการณ์บ่ คอกถ่ายสนามสุดๆ นี่รถเตรียมขึ้นรถตัวนี้อุบลไปอุบล เอา เนี่ย ไม่อย่างมันมันยางบ่เฮ้ยมันยางบ่ ฮะ ไล่มาเลยหมื่นแปดพันกว่า
ได้สักหน่อยไหม ใจเย็นเผา
นาน เห็นบ่เห็นบ่ เบาเบาเบาบางเบาบางมาก
โอ้หมออะไรใจเงินหรอ
นั่น เบาบางพี่น้องครับ นี่เบาบางเด้อพี่น้องเด้อมือนี่ นี่ก็เบาบาง
โอ้ไปลุงทำจะคุยกัน
ไปเบิ่งขอบมันก่อนเบาบางวันนี้เบาบาง นี่ก็เบาบาง เออ เดี๋ยว ปึ๊บ เบาบางพี่น้องบนแดนคือนัดอัดก่อน
นั่นนี่บ่หลายครับกล้วยแพงครับอย่าว่ากล้วยถือเด้อครับเด้อ
นี่ แม่นบ่ แพงขึ้นแล้วบ่
แม่นครับ
โอ้ เบาบ้างพี่น้อง มึงเอามึงเอามึงเอา สุเทือ บ่มีหม้องสิยืน นี่เห็นบ่
เออใช่ทำโอเค
อุ้ย ยังไปก่อนเว้ย คอกนี่ก็บ่มาซักกระโจมก็บ่มาหาทับหนึ่ง ทีมงานสุพรรณบุรี
ให้ตื่นแล้ว
เอาเบิ่งเอาพี่น้องนั่น สุเทือมัน จนล้นคอกเอาไป พอละพอละ เขาว่าค่าค่าเงินไทยมันแข็งขึ้น ค่าเงินเงินไทยมันแข็งขึ้นมันก็เลยซื้อได้น้อยลงกันว่าจักแม่นบ่แม่นเด้ ถามพวก ถามพวกพวกมันน่ะล่ะ นี่เบิกงัวเบิกควายมาแล้ว
นะครับ แก้วแก้วครับ ข้างในเริ่มหายคนเลย แปดทับสาม อยู่คนปั๊มอยู่หุ่นหมดเลยข้างในหมดเลยครับ
โอ้
อันห้วยนี่ของมัน
ใหญ่เลยเว้ยตัวนี้ พอพันตัวนี้บอกใหญ่เลยเว้ย
ไหนไหนบ้างลูก
เจ็ดหมื่นบ่เอ่ย โอ้ย เจ็ดหมื่น อุ้ย จะแม่นหายข้างนอกของมึง พูนตัวเล่งัวเล่มันสิห้องหรอ เป็นหยังเลยบ่ลุกบ่ อุ้มเอาไหมเฮ้ย อุ้มคนละขา เอ้ากำลังไล่ง่วงอะไรควายเขาเขาสนามแล้วพี่น้องครับ บ่หลายบ่หลายมันถือว่าน้อย เอ้าหยองเท่าไรล่ะพอ แปดพัน แปดพันเก้าหยองหยองง่วงง่วง ง่วงเหลี่หยอง เอา นี่ก็เตรียม เอางัวเอาควายเขาคอกันหมด ทั้งพุ่นที่ตะวันออกหัวเนื้ออยู่สภาท้ายตลาด ของ ห้อยแต้มเพิ่น ช่วงน้อยๆนี่เขาซื้อต้นเริ่มประมาณแปดเก้าพันพี่น้องอีน้อยนี่เด้อ เขารอแค่แลนี่นี่อุ้ยตัวนี้งามเลยแม่ลูกตัวนี้ อุ้ยตัวนี้เขาทาย จำเท่าอีโมงแดงแล้วได้ ประมาณหมื่น หมื่นกว่านี่ล่ะ นัดนี้ควายกับบ่เป็นควายเด้อพี่น้องงัวกับงัวก็พอได้ขายอยู่งัวน้อยน้อยตัวแม่ น้อยตัวแม่หมื่นขึ้นน้อยๆนึงตัวแม่อ้วนๆแน่ ตัวแม่สาวน้อยเด้มันเวียดมันซื้อ ไม่ได้ไปเลี้ยงครับ ส่วนตัวอ้วนมันซื้ออยู่ปกติอยู่แล้ว นี่
การทีเนี้ยมีห้องน้ำ
โอ้ ตายไปไหนหมดนี่ยาย โอ้โหงัวขุน ไป เดี๋ยวไปเบิ่งคอข้างหน้ากลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง เป็นสโลซีเรียอะไรผมมึงผมเมื่อย สวยงาน ขาวดำเขาไว้ถึงสองมือสองคืน นี่